ติดต่อเตาย่างแล้วบอก เขาเอาไปให้ยังไม่เห็นเลย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เด็กๆสวัสดีครับหรือยัง
เอาดิแล้วทำไม นี่ไงให้พี่เขาถ่ายให้ได้ไหม สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้ยลูกชาย
ได้จบได้จบได้จบ
ลูกชาย
ได้จบได้จบได้จบมามามา
เด็ก
อุ้ยมีที่นั่งรังนกด้วย
สวยมากเลยค่ะ เขาถ่ายให้กับเด็กๆหน่อย
แม่ดูถ่ายรูป
น้องสดไหม
นี่นะคะสวนดอกไม้สวยมากเลยค่ะ สุดลูกหูลูกตา อุ้ยม้า มีม้าด้วยค่ะ
เนี่ยนี่มีหมาด้วยแม่
โอ้ยมีม้าด้วย
แม่มีหมาด้วยหมาสามารถขี่ได้ด้วย
ไหนแม่
อยากขี่ม้าถ่ายรูปไหม
ไหนแม่ถ่าย
คนได้พักบ้างไหมเนี่ยวันนี้ <laughs> เดี๋ยวพาไปเดินดูนกด้วย
เฮ้ย
อะไร
เพื่อนเย็นหมา
โอ้ยขุนพลจะมาแล้ว
คุณพลจะมาขี่คุณพลก่อนค่ะ
ใครจะขี่ น้ำเอกขี่ใช่ไหมครับ
บอ
เหมือนฮีโร่เลยนะฮีโร่ขี่ม้า
ยี
เดี๋ยวพ่อจะให้น้ำเอกขี่ขุนพลนับตังค์กัน
วันนาตัน หนูขอแยกขี่บ้าง
ขี่ม้า
สนุกนะ
หนูอย่าไปกรี๊ดนะม้าเขาจะตื่นเอานะ
ต้องเรียบร้อยนะคะ
เข้าใจไหมคะลูก
ตื่นไป ถ้ามาตื่น
เขาก็จะวิ่งเราก็จะตกมา
มัน
เออผู้ชายไม่นอนไงไม่นอนไม่นอนไม่นอน
เนี่ยลืมไปแล้ว
โอ้มีพรมให้นั่งด้วยดูสิ แต่งตัวให้น้องม้าก่อน
ให้น้องหมาหล่อๆกับ
ไอ้ยายังหล่อเลยคุณพลหล่อมาก
ขุนพ ลสุดหล่อ ตัวผู้ตัวเมียน่ะ สุดหล่อ ขุนพลให้น้องขึ้นขี่หน่อยนะ
กลัวมาตื่น
ไม่กลัวเขาไม่ตื่นหรอก
ไม่ต้องกลัวเหมือน
แปลว่ามันต้องอยู่นิ่งๆตลอดเลยสิก็ไม่ได้ขี่แล้ว
หนูน่ะต้องไม่ตะโกนกรี๊ด
ห้ามพูดเสียงดังนะคะ
ไม่เสียงดัง
เดี๋ยวม้าตกใจ
เดี๋ยวขุนพลก็ตกใจ
โอ้ดูฟันน่ารัก
อันนี้คืออะไรนะมออะไรนะน้ำเอกมออะไรนะ
อ้าว มอมอ
มออะไรนะ
พอ อ่อนเนี่ย
มออะไรมออะไร มอม้า
มาคึกคัก
คึกคัก
มาม่าเลยลูก
มอยัดไปแล้ว
มอม้าไปแล้ว
มาม่าไปแล้วใช่ไหม
มอยัดมากตัว
<laughs> ตรงไหนอะคุณชาย
แต่งตัวให้น้องมาก่อน
อ๋อออกจากมอม้าก็เป็นยอยักษ์
อ๋อมีที่นั่งด้วยนะเห็นไหมทิพย์
นี่แหละเราจะที่นั่งอยู่ข้างหลังม้าเขาเรียกว่าอะไรครับ
ไม่รู้
ทิพย์อย่าเพิ่ง
เขาเรียกว่าอานม้า
อ่านนะ
เราจะนั่งข้างบนอานม้านั่นแหละครับ
มออามามอไม่โกมา
เข้าใจไหม
ไม่กลัว
เดี๋ยวนั่ง พี่ขุนพลถ่ายรูปสักหน่อย
ที่นี่มันต้องมีมาที่มันต้องมีมาที่อุลตร้าแมนต้องมี
เด็ก
แต่ขี่ม้า
ๆเดี๋ยวครับ เดี๋ยวพี่ขุนพลกำลังแต่งตัวหล่ออยู่
นั่นน่ะ
ม้าออกมาแล้วเนี่ยม้าออกมาไม่ต้องกลัวค่ะไม่ต้องกลัว
ไม่มีลูกค้าวันนี้ต้องไปซ้อมวิ่ง
อ๋อ
วิ่งเอาไขมันออก
น้องเอกมาตรงนี้ก่อนน้องเอกมาหาแม่ก่อน
แล้วแต่พี่ว่ามุมไหนโอเค
สวยหมด
สวยหมดปะ เด็กๆจะขึ้นยังไงมา
ไปน้ำเอกสู้ๆ
น้องเอกมา
พ่อเทือนต่อ
พ่อไม่ขึ้นให้เด็กๆขึ้น
ให้เด็กขึ้นใครขึ้นเนี่ยเป็นซุปเปอร์ฮีโร่เลยนะ
พ่อขึ้นเยอะแล้วมา ข้างหน้าพี่ขุนพลมาข้างหน้าพี่ขุนพล มา นี่พ่อพาออกมาแล้วนะ ว่าแล้วเชียว
ไม่ใช่ขนม
เอาเท้าใส่ไปในที่เหยียบเมื่อกี้ครับโอเค เพื่อการทรงตัว มาคึกคักไปแล้วครับ เป็นยังไงเห็นคุณแม่ขึ้นไหมถอยมาถอยมา คุณพลครับถ่ายรูปหน่อยนะสุดหล่อ
ไม่จับเชือกจับเชือกสองข้างเลยจับนั่นนะดึงครับดึงขึ้นนิดนึง
จ้า
น้องเขาจะเชิดหน้าดึงอีกครับ
ครับหุยนี่
โอ้โหนกสวยมากเลยค่ะ
ในนี้มีนกสีเขียวด้วยนะ
ไหน เอาเสียงอ่ะ
สวนนก
มีสีเขียวสีฟ้าสีขาวสีเหลือง
บ้านสีเขียว
หลายสีมากทั้งสีม่วงข้างบนนั่น พ่อพามาดูกระต่าย
มีกระต่ายด้วยเหรอ
สุดยอดเลยทีเด็ดเลยอ่ะ
มีกระต่ายด้วยเหรอ
ถ่ายให้พี่อิงพี่แอนดูเลย
พี่อิงพี่เอ็ม
อุ้ย อันนี้คือแจ้
องุ่นค่ะ
ก็ต่อยที่ต้องขยับได้ไหม
อุ้ยกระต่ายน่ารัก น่ารักน่ารักจังเลยดูกระต่ายอ่ะ
มันเป็นสายพันธุ์ครับ
กระต่ายน่ารักจังเลย
ห้ามแหย่มือไปห้ามอะไรไปนะครับเดี๋ยวเขาติดเชื้อจากนิ้วเรา ดูได้เล่นกับเขาได้
นั่งนานกับ พ่อเอาไผ่มาให้เขากินนะ
บ้านกระต่าย ไม่ได้ซื้อมาสิแครอทเล็กอ่ะมินิแครอทอ่ะ
แครอทอ่ะ
ถ้าซื้อมาแล้วโยนปุ๊บให้เขากินเลย อ๋อ ดูมาตรงนี้อีกนี่ อันเนี้ย เพราะว่าหนูได้กินขวดนมแน่เลย
นมแพะน่ารักนะคะ
ขายยังไงนะครับ จ้าเอ้ายกมาเลยเอาตะกร้าเดียวกันที่น้องถือไงลูก
เฮ้ย น้องแตกแล้ว
ได้เลย น้องแกะเราหิวตัวไหนหิวอะไปยื่นให้เขาเลยเขาจะดูด
โอ้ยแกะน่ารักจังเลย
กินได้ไหม
ว่าเลย
นี่
เร็วๆ
ไม่ต้องกลัว
เปลี่ยนตัวอื่นมาสิ
<laughs> เก่งแล้วเก่งแล้วเก่งแล้วลูกเก่งแล้ว
จะให้ใครดี
ดื้อมากเลยเราอ่ะเอาให้เลยลูกหนูให้ทุกตัวเลยหนูให้ตัวละ
ป้าแต่ว่าเจ๊
เหมือนมาต่อสู้กับ
จุ๊บสองจุ๊บไป
ฮะ โอ้ยเจ๊เจ๊หิวหิว
เร็ว ไปเก็บ เฮ้ยแว่นพ่อตกลง
เอ้ยทำใจเจ๊ อ้า
มันเหี่ยวนมทิพย์เก็บมาลูก
นมตกแล้วพี่ จริง
โอ้ย คนหนึ่งก็กลัวคนหนึ่งก็แนวหนึ่ง
ข้าไม่ใช่สนใจเจ๊
ถ้าหนูให้ถึงปากมันจะไม่ดึงหรอก ที่มันดึงคือมันไม่ได้กินนม
หมดแล้ว
หมดแล้วหนึ่งอันนี่เหลืออีกอันหนึ่ง ตัวไหนตัว
เนี่ย
<laughs> ดีใจ
หมด หนูไปดูตาต่ายต่อดูดิ
เอา
ก็จับสิขนมันจะนุ่มนะคะลองจับดูสิลูก
ไปรูปแล้วใครจะรูปน้อง
ขนจะนุ่มเดี๋ยวแม่จับให้ดู แม่จับให้ดูนะแม่ขนนุ่มมากเลยนี่ อ่ะ baby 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 อ่ะ baby baby อุ้ยน่ารักมากเลย
เอ๊ลองจับดูนี่ไปแตะดู ไปแตะตัวดู
อ่ะตึ้งตึ้งตึ้ง
สร้างไอ้ยอย่าไปตบเขาสิ
มันกินแต่นมเหรอคะ
นี่กินทุกอย่าง
กินถั่วแล้วกินข้าวโพดหมัก
อืม เอาพี่มา ตัวนั้นต้องผูกไว้แสดงว่าดื้อหรือเปล่า
หนูไปดูตาต่ายต่อ
แสดงว่าดื้อสุดๆนะนั้น <laughs>
เดี๋ยวมีคนหนีไปดูกระต่าย
มีคนติดใจกระต่ายหนึ่งอัตรา
ไม่อยากดูตา หนูไม่อยากดูแมว
ไปดูข้างในไหมไปดูข้างในไหมคะนี่แหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรดูองุ่นไป
เดี๋ยวตอนพรุ่งนี้ให้มาให้พร้อมเพิ่มก็ได้
แล้วเดี๋ยว มันจะอ้วน
เฮ้ย
เอาไม่เอกนั่งได้เลยนะ
หนูต่ำมาก
มาดูต้นองุ่นเอ้ยมาดูองุ่นสุกแล้วเร็ว นี่ องุ่นนะคะ เห็นไหม
ครั้งแรก
สดๆใช่ไหม ชอบไหมคะ
อยากกิน
จากเพลงไม้ที่คุณเรียกในขณะนี้ คนมีแฟนกันขอโทษทีถ้าหากเบอร์นี้ไม่มีสัญญา ต้องเข้าใจไว้เป็นแบบนั้นสายเฉพาะคนโสดเท่านั้น คนไม่โสดขอโทษแล้วกันถ้าหากว่าฉันจะรีบวางสาย คนโสดจะได้โทร มา
เข้าไปบังอาวุธของพี่ไปเอาโต๊ะเข้าไปบังอาวุธของพี่ไม่มีสตินำที่จุดนำเป็นตัวทางยอมยอมเจ้าผิดคักที่ทำไปผิดที่ตั้งหักฉัน พี่บ่เป็นนักคนแพ้ ใส่เอวมากไม่ได้ช่วงนี้ 40 อัพ
กองเป็นร่องกองแกงมันมาแนวปั๊มกลองกองแกงกองแกงกองแกงในชีวิตเธอขอตอนที่เก่าไปเป็นลำลิงกิ้งกองเป็นร่องกองแกงกองแกงกองกองแกงกองแกงกองแกงในชีวิตเธอ มันเป็นผีบ้าเมาอะไรกับพ้นเธอตั้งแต่น้อยจนใหญ่กับเพิ่งสิเคยเจอ มาลองกองแกงให้น้อยใจอะไร เย้ เฮ้ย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  ขอเสียงฝั่งโน้นหน่อยเร็วอยู่ไหนอยู่ไหนฮะ